สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพอร์ตล้าน เงินเดือนน้อย อยากปั้นพอร์ตต้องทำยังไงดี วันนี้ผมมีวิธีง่ายๆ มาบอกครับ หลายคนคิดว่าเงินเดือนน้อย แค่พอกิน พอใช้ แล้วจะเหลือเงินไปลงทุนยังไง แต่จริงๆ ถ้าวางระบบดีๆ แม้เงินเดือน 15,000 บาท ก็สร้างพอร์ตได้ ขั้นตอนที่ 1 ปิดหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงก่อน และเก็บเงินสำรอง ก่อนอื่น เช็คหนี้บัตร หนี้สินแพงๆถ้าให้รีไฟแนนซ์หรือปิดก่อนก็ลดภาระดอกเบี้ย จากนั้นเก็บเงินสำรองหรือกองทุนฉุกเฉิน 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือน ขั้นตอนที่ 2 ลงทุนแบบ DCA ทุกเดือน ตั้งงบลงทุนประจำ เช่น 500 ถึง 1,000 บาทต่อเดือน เลือกสินทรัพย์ที่กระจายความเสี่ยง เช่น Gold ETF กองทุนรวม Global หรือหุ้นตัวใหญ่ ทยอยซื้อทุกงวดไม่ต้องเดาจังหวะตลาด ขั้นตอนที่ 3 ใช้แอป and Tools ช่วย ลองใช้แอป Micro Investing เช่น Dime Piggypo Finnomena หรือ Broker DCA อัตโนมัติ พวกนี้ตั้งค่าแค่ครั้งเดียว ระบบจะเก็บเงินเราไปซื้อให้ทุกเดือน ยกตัวอย่างลงทุน 500 บาทต่อเดือน เป็น DCA Global ETF หลัง 1 ปี คุณจะมีมูลค่า 3,200 บาท สมมุติผลตอบแทน 3%ถือยาว 5 ปี อาจได้เกือบ 33,000 บาท ในอนาคตถ้าเรามีเงินเดือนมากขึ้น ก็สามารถใส่เงินเพิ่มเข้าไปได้ เราก็จะยิ่งมีเงินเก็บเยอะขึ้นเร็วมาก สรุปว่า 1. เคลียร์หนี้บวกเงินสำรองฉุกเฉิน 2. ลงทุน DCA ทุกเดือน 3. ใช้แอปช่วยอัตโนมัติ ถ้าชอบวิธีนี้กดไลค์กดติดตาม แล้วคอมเมนต์บอกผมว่า คุณจะเริ่มลงทุนเดือนละเท่าไหร่ ติดตามไว้เพื่อรับเทคนิคดีๆ แบบนี้อีก แล้วเจอกันคลิปหน้า เส้นทางพอร์ตล้านครับ